การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญดัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่ง ของเรา ที่เราจะต้อง มี แล้วก็จะต้องมีมาก ที่เราจะต้องทำและก็จะจะจะต้องทำให้มาก และทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บุญนั้น เป็นที่พึ่ง ให้บาปนั้นไม่สามารถที่จะมาสอดแทรกได้ บุญนั้นซื่อตรงทำก่อนได้ก่อนทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ทำต่อเนื่องได้ต่อเนื่อง ทำเกินเป้าได้เกินเป้า Case study วันนี้ การบรรลุธรรมก่อน โกณฑัญญะ อัญญาโกณฑัญญะโกณฑัญญะใน ชาติก่อนนั้น เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีอุบัติขึ้นในโลกเมื่อเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้ว ก็ได้เกิดเป็นน้องชาย มีนาร่วมกันกับพี่ชาย ก็ได้มีศรัทธาที่จะทำบุญก่อน จะทำบุญก่อน แกไปบอกกับพี่ชายว่า ขณะที่ ข้าวตั้งท้อง ข้าวเป็นน้ำนม จะเกี่ยวและทำ หุงข้าวไปถวายพระบรมศาสดาและคณะสงฆ์ พี่ชายก็บอกว่าเอ๊ะแกนี่จะ เพี้ยนไปหรือเปล่า เขาก็จะต้องรอเกี่ยวและนวดก่อน แล้วก็ฝัดแล้วก็ค่อยไปหุง ไอ้นี่ทำอย่างนี้ถ้างั้นก็เลยขอ แบ่งเป็นสองส่วน เขาก็ทำ ทุกการเลยตั้งแต่ข้าวตั้งท้องข้าวเป็นน้ำนมข้าวเป็นข้าวเม่า ในฤดู เกี่ยวฤดูตากฤดูหอบฤดูฝัดฤดูนวดฤดูฝัด ขนเข้ายุ้ง ทุกการที่ได้ถวายนั่น ที่เกี่ยวไปถวายนั้นข้าวก็จะขึ้นมาเต็ม ที่นาเหมือนเดิมเป็นอัศจรรย์ ก็ เกี่ยวข้าวไปถวายทุกการตลอดเก้าการ ส่วนพี่ชายนั้นรอ นวด เสร็จแล้วฝัดเสร็จแล้วขน เข้ายุ้งเสร็จแล้วจึงค่อย หุงไปถวายพระบรมศาสดา ด้วยผลของบุญนั้น คือโกณฑัญญะอธิษฐานจิตด้วยว่าให้บรรลุธรรมเป็นคนแรก ด้วยผลของบุญนั้น จึงทำให้มาเกิดเป็นโกณฑัญญะ <coughs> ได้ฟังธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และได้บรรลุธรรมเป็นคนแรก แผ่นดินหนาสองแสนสี่หมื่นโยชน์ได้หวั่นไหวสะเทือน เลื่อนลั่นไปตลอดหมื่นโลกธาตุ แสงสว่างโอฬารไพบูลย์ส่องไปถึงโลกันตริยนรกซึ่ง แสงสว่างอะไรอะไรไปไม่ถึง จะเป็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรทั้งนั้นไปไม่ถึง โดยอานุภาพแห่งการบรรลุธรรมก่อน เป็นสังฆรัตนะองค์แรกในพระพุทธศาสนา ส่วนพี่ชายนี่โดยการที่ทำบุญช้านั่น ไปเกิดเป็นสุภัททปริพาชก ซึ่ง พระพุทธเจ้าของเราจะนิพพานแล้วปลงอายุสังขารแล้ว สีหาสายญาติแล้ว จึงเข้ามา เพิ่งได้คิดเนี่ยทั้งที่เจอพระพุทธเจ้าก่อน วิบากกรรมที่ทำบุญช้าเนี่ยมันปิดบังเอาไว้ ให้ช้าเด้อ เพิ่งคิดได้ว่าบางที ไปหาใครต่อใครไม่บรรลุธรรมทุกคนบางทีพระสมณโคดมจะรู้บ้างก็มา พระอานนท์ก็ไม่ให้เข้าเพราะว่าพระศาสดานั้น สีหาสายญาติแล้ว สุภัททะก็จะเข้ามา ก็จะเถียงกันขึ้น เถียงก็ดังไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอานนท์ ให้สุภัททะเข้ามาเถิด เพื่อการ แสดงธรรม จะมีประโยชน์บ้าง สุภัททะก็เข้ามาก็ถามว่า สมณะที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ มีอยู่ในธรรมวินัยใด คือพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ มีอยู่ในธรรมวินัยใด พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด มีอยู่ในธรรมวินัยใด สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ มีอยู่ในธรรมวินัยนั้น ลัทธิอื่น ว่างจากสมณะผู้รู้ ธรรมวินัยนี้มีอริยมรรคมีองค์แปด สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ มีอยู่ในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะผู้รู้ หากภิกษุอยู่โดยชอบโลกไม่ว่างจากพระอรหันต์ อย่างนี้ ก็เลยขอบวชก็ให้อยู่ปริวาสก่อน ให้อยู่สี่เดือนทั้งนั้นขออยู่ ยาวเลย ถ้างั้นก็ไม่ต้องอยู่ในที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนพระพุทธเจ้าจะนิพพาน เพราะฉะนั้นการทำบุญก่อน นี่ก็มีอานิสงส์อย่างนี้แหละที่ว่าไปแล้วนี่เป็นหลักฐานยืนยันว่า บุญซื่อตรงทำก่อนได้ก่อน ทำช้าได้ช้า อย่างนี้เป็นต้น แม้ว่าสุภัททะนี่จะพบพระพุทธเจ้าก่อนโกณฑัญญะก็ตามนะ โดยวิบากกรรมที่ทำบุญช้านั่นนะ จึงทำให้ เขา บรรลุช้า เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำบุญอย่างรวดเร็ว ทำอย่างหนาแน่นด้วย ทำเร็วๆแล้วก็บ่อยๆด้วยและอธิษฐานจิตให้บรรลุเร็วด้วย แล้วก็ขอให้ผังบรรลุช้าถูกทำลายด้วย แล้วก็รวยเร็ว โดยแรง ด้วย ให้มีสุขภาพแข็ง แรงอีกด้วย วันนี้ เราก็ทำบุญกันมาอย่างต่อเนื่องแต่แต่เช้า บูชาเจดีย์และ มาปล่อยปลาถวายสังฆทาน ตักบาตรอันไหนแล้วเราก็มาปล่อยปลากันอย่างนี้ ทุกวันแม้ฝนจะตกทำให้รถติด ลมหนาวลมร้อน แดดออกลมพัดล้อมวัดโควิด น้ำแห้งน้ำมากเราก็ มาปล่อยปลากันโดยมีอาโกเป็นประธาน ในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าโกทุกท่านได้รับฟัง จนกระทั่งมี เฟซบุ๊ก และในปัจจุบันก็จะมี ซูม การถ่ายทอดไปทั่วโลกทำให้เราทุกท่านได้มีโอกาส ได้ได้ยินได้ฟังได้ร่วมบุญได้ประกอบพิธีปล่อยโคแล้วก็ปล่อยปลาด้วยกันพร้อมกัน ขออนุโมทนาบุญกับอาโก กลุ่มปล่อยปลายามเช้าทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านเจ้าภาพทุกท่าน ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้อาโกและ กลุ่มปล่อยปลายามเช้าเจ้าภาพญาติโยมกัลยาณมิตรผู้มีใจบุญ มีบุญทำบุญ ทำบุญก่อนทั้งหลาย จออายุยืนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้พ้นจากภัยโควิด ทุกสายพันธุ์ ใครยืมเงินไปเท่าไหร่คืนมาหมด โดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ภายในเที่ยงวันนี้จงทุกประการเทอญ เราก็จะปล่อยปลาถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ของเราผู้สร้างวัดให้เป็นวัดที่ดีที่สุด สร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุด สร้างคนให้เป็นคนดีที่สุดสร้างวัดที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดสวยงามสะอาด เป็นระบบระเบียบแบบแผนดีที่สุด สร้างพระฝึกอบรมแล้วอย่างดีที่สุด สร้างโยม ญาติโยมคนดีที่โลกต้องการ ตั้งแต่เด็ก วีสตาร์เนี่ย จนกระทั่งมาถึงชมรมพุทธ มาเรื่อยในข้าราชการนะทุกอย่างก็มีการปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะ ตักบาตร หมื่นรูปสองหมื่นรูปข้าวสารอาหารแห้งไปสู่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์กัลยาณมิตรมีการปฏิบัติธรรมทั่วประเทศไทยศูนย์ฝึกอบรม บวช ทั่วประเทศไทยสามเณรทั้งหลาย สวดธรรมจักรไปทั่วประเทศ ศูนย์ สาขาทั่วโลก สวดธรรมจักรกันไปทั่วโลก นั่งสมาธิพร้อมกันทั้งโลก กล่าวคำว่าสาธุการพร้อมกันทั้งโลก ภาวนาสัมมาอรหัง คำนี้เนี่ยพร้อมกันทั้งโลก ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจแผ่วเบานึกในใจเบาๆง่ายๆในใจมีอานุภาพ พร้อมกันทั้งโลกความสว่างเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งโลกด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นขอให้หลวงพ่อ ผู้ให้แสงสว่างแก่โลก ให้ศีลธรรมเกิดขึ้นในโลก ให้ ดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้นแก่โลก จึงชื่อว่าตะวันธรรม จงมีสุขขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพบาลานามัยแข็งแรงอายุที่ยืนยาวเป็นร่มโพร่มใสให้แสง ให้ร่มเงา ให้แสงสว่างด้วยให้ความอบอุ่นด้วย ให้ความมั่นใจว่าลูกๆได้กับดุสิตบุรีด้วยและทุกภพทุกชาติอีกด้วย ขอให้หลวงพ่อแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยแม้แต่นิดเดียวตลอดไปทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรม เป็นร่มโพร่มไทรนำพาลูกๆกลับมาสร้างบารมีกับดุสิตบุรีสร้างบารมีดุสิตบุรีอย่างนี้ ทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยเทอญ วันนี้วันพฤหัสที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่ เจ็ดร้อยกิโลกรัม ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ จงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจงมีสมบัติจากราพัฒจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมากไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดินทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญเบิกบาน ไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อม <coughs> สติไม่ หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆร้อยยี่สิบปีแข็งแรงดูดีเหมือนยี่สิบปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไป เรื่อยเรื่อยรวยไวรวยแต่อันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธุ
ไปเราก็ไปปล่อยปลาวันนี้ <coughs> เจ็ดร้อยกิโลกรัม ตั้งใจให้ดีนะ ศูนย์เจ็ดสอง ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม ชิตังเมเข้าถึงธรรม สา ธุ สา ธุ สา ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงเรื่องธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปัตเวทเทศนาภาษา ท้องถิ่น ขอให้สามารถเผยแผ่วิชาธรรมกายให้แก่ชาวท้องถิ่นได้ทั่วทุกมุมโลกสำเร็จจงทุกประการเถิด
สาธุ
이천오백육십오 년 십이월 이일 목요일입니다. 소 한 마리와 물고기 칠백 킬로그램을 방생합니다. 이금덕 많이 받으세요. 코로나 바이러스가 아주 많은데 정말 조심하시고 건강하시며 행복하시고 성불하십시오. ก็เรียกว่า วันนี้เป็นวันที่พฤหัสที่สอง เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ปล่อยโคหนึ่งตัวปล่อยปลาเจ็ดร้อยกิโลกรัม ก็ได้รับบุญมากๆด้วยกันขอให้แข็งแรงขอให้มีความสุข ขอให้รับบุญนี้มากๆด้วยกันขอให้ผ่านพ้นโควิดไปได้ ไม่กลับเจ็บป่วยอีกขณะนี้ ไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่หลายมาก โปรดกรุณาระวังด้วยขอให้แข็งแรงขอให้มีความสุขขอให้บรรลุธรรม 여러분들이 매일 용서하면 행복해질 것입니다 ท่านทั้งหลายให้อภัยกันแล้ว ก็จะมีความสุข 매일 용서하면 명상이 잘 될 것입니다 ถ้าเกิดว่าให้อภัยกันทุกวันแล้วสมาธิก็จะดีขึ้น 매일 명상하면 밤에 토단합니다 ถ้านั่งสมาธิทุกวันแล้วก็จะได้ดวงตาเห็นธรรม 집에서도 명상하십시오 กรุณานั่งสมาธิด้วยแม้นว่าอยู่ที่บ้าน 지금 날씨가 추워요 감기 정말 조심하십시오 ขณะนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วก็ระวังหวัดด้วย 좋은 하루 되세요 วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดขอให้สมปรารถนาจงทุกประการเทอญ